ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความก้าวหน้าสองอย่างเกี่ยวกับเอกภพของเราด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ เราได้เห็นอดีตอันยาวนาน และเราได้เรียนรู้บางสิ่งที่สามารถเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล การค้นพบเหล่านี้คืออะไรและมีความหมายต่อเราอย่างไร มาหาคำตอบกัน ล่าสุดเราได้เปิดตัวภาพสีชุดแรกจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์มันเป็นภาพถ่ายน่าทึ่ง ซึ่งจับภาพกาแล็กซีโบราณนับพันแห่งได้ แสงที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของจักรวาลที่ถูกบันทึกไว้นี้มีอายุย้อนไปกว่า 13,000 ล้านปี ซึ่งนั่นเป็นเวลาเพียง 600 ล้านปีหลังจากบิ๊กแบง นี่เหมือนกับการแอบดูอัลบั้มทารกของจักรวาลเลยล่ะ แต่นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น นักดาราศาสตร์คาดหวังว่าจะได้เห็นกาแล็กซีอายุน้อยขนาดไม่ใหญ่บางแห่ง แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้ประหลาดใจมากๆ มันเกิดขึ้นเร็วไป มันใหญ่มากเกิน และทั้งหมดนั้นมาจากจุดสีแดงเล็กๆ ไอโวแลบี้ หัวหน้าผู้เขียนงานวิจัยนี้กำลังทำงานกับคอมพิวเตอร์ตามปกติ แล้วจู่ๆเขาก็ได้ตัวเลข 2 จำนวนมา อายุ 13,100 ล้านปี น้ำหนักดาวฤกษ์ 100,000 ล้านดวง เมื่อเขาตระหนักได้ว่ามันหมายความว่าอย่างไร เขาก็เซอร์ไพรส์สุดๆ แต่จุดสีแดงนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น วันรุ่งขึ้น พวกเขาพบกาแล็กซีแบบนี้อีก 5 กาแล็กซี กลับกลายเป็นว่ากาแล็กซีขนาดใหญ่ทั้ง 6 นี้ มีอายุพอๆกับทางช้างเผือก ทีมวิจัยทั้งหมดไม่เชื่อ พวกเขาพูดประมาณว่า เดี๋ยวก่อน อะไรนะ พวกมันไม่น่าจะโตเร็วขนาดนั้นได้อะนี่เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า แต่ไม่เลย กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เจ้าเครื่องมือตัวใหม่สุดเจ๋งในอวกาศกว้างใหญ่ มี skill ที่สุดยอด มันสามารถมองทะลุเมฆฝุ่นด้วยระบบการมองเห็นอินฟราเรด และเห็นกาแล็กซีต่างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้มองไม่เห็น ถอยไปซะฮับเบิล ผู้ดูดาวคนใหม่มาแล้ว แต่ทำไมมันถึงทำให้เราตกใจมากขนาดนี้ล่ะ นั่นเป็นเพราะการค้นพบนี้ส่งผลต่อความเข้าใจของเราว่ากาแล็กซีก่อตัวอย่างไร มาลองหาคำอธิบายกัน นานมาแล้ว ถ้าพูดให้ชัดเจนก็คือ 13,800 ล้านปีก่อน จักรวาลของเราถือกำเนิดขึ้น มันเย็นลงชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นมันก็เริ่มก่อตัวเป็นกาแล็กซีแรก และกาแล็กซีเหล่านี้เต็มไปด้วยก๊าซและฝุ่น ในที่สุด ก๊าซนี้ก็เริ่มกลายเป็นดาวฤกษ์ กาแล็กซีบางแห่งมีมวลมากกว่า และมีดาวฤกษ์มากกว่า และบางแห่งเบากว่า และแทบไม่มีดาวฤกษ์เลย ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม พวกมันค่อยๆเติบโตขึ้น ดาวฤกษ์ในนั้นเกิดอย่างช้าๆและราบรื่น นั่นเป็นวิธีที่แบบจำลองปัจจุบันของเราอธิบายมันไว้ แต่ข้อสังเกตใหม่เหล่านี้จากกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์แสดงให้เห็นสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างคาดไม่ถึง ดูเหมือนว่าแม้จะเป็นเอกภพในยุคแรก เพื่อนเก่าแก่ของเรานี้มีดาวฤกษ์มากมายอยู่แล้ว ซึ่งมากกว่าที่เราคาดคิดไว้ซะอีก หากเป็นเช่นนั้น กาแล็กซีเหล่านี้ก็เหมือนกับผู้ที่ประสบความสำเร็จมากๆในจักรวาล พวกมันข้ามขั้นตอนการเติบโตเล็กๆ และช้าๆ แล้วก็มุ่งไปสู่การเป็นผู้ทำลายจักรวาลขนาดยักษ์ ตามแบบจำลองจักรวาลปัจจุบันของเรา พวกมันไม่ควรมีอยู่จริงด้วยซ้ำ แต่พวกมันก็มีอยู่ ดังนั้นดูเหมือนว่าหลังจากบิ๊กแบงดาวฤกษ์ก่อตัวเร็วกว่าที่เราคิดไว้มาก ซึ่งค่อนข้างแปลก นี่สามารถหมายความว่ามีบางอย่างขาดหายไปในความเข้าใจของเรา เกี่ยวกับการก่อตัวของดาราจักร อย่างที่คุณเห็น ผู้ทำลายจักรวาลเหล่านี้ดำเนินชีวิตตามชื่อของมัน ทำให้เกิดความเห็นเป็นเอกฉันท์ในหมู่นักวิทยาศาสตร์ เอกภพน่าจะพูดประมาณว่า เฮ้ย ฉันกำลังจะทำให้แบบจำลองจักรวาลวิทยากลับตาลปัตร แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุป มีหลายทฤษฎีที่สามารถอธิบายการค้นพบที่น่าเหลือเชื่อเหล่านี้โดยไม่ทำลายแบบจำลองมาตรฐาน ตัวอย่างเช่น แสงที่เราเห็นอาจไม่ได้มาจากดาวฤกษ์เลย แต่มาจากจานแห่งหายนะที่หมุนรอบหลุมดำมวลมหาศาล สัตว์ร้ายแห่งจักรวาลขนาดมหึมาเหล่านี้สามารถฮุบสสารและพ่นแสงแวววาวออกมา และสายตาที่แหลมคมของกล้องโทรทัศน์เจมส์เวบบ์ก็จับจ้องไปที่จานพอกพูนมวลอันน่าพิศวงเหล่านี้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หรือบางทีกาแล็กซีเหล่านี้อาจจะเล่นซ่อนหากับเราก็ได้ บางทีมันอาจมีเรื่องราวอีกมากมายที่เรายังไม่ได้เห็น อย่างไรก็ตามจักรวาลนั้นกว้างใหญ่และลึกลับ แล้วเราเพิ่งเริ่มที่จะสำรวจมันไปแค่นิดเดียวเท่านั้น และว้าวว้าวว้าวเราต้องใจเย็นลงหน่อยนะ ก่อนที่เราจะพยายามอธิบายสิ่งเหล่านี้ เราต้องยืนยันว่าแกเล็กซีโบราณเหล่านี้เก่าขนาดนั้นจริงหรือไม่ แม้ว่าพวกมันจะเป็นเพียงหลุมดำมวลมหาศาล แต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจ เราจะต้องรอประมาณ1 ปีจึงจะทราบได้ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ได้มอบบทเรียนอันมีค่าแก่เรา นั่นคือคาดหวังในสิ่งที่ไม่คาดคิด และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่คาดคิด ทีมงานของไอโวและบีไม่ใช่ทีมเดียวที่สร้างความก้าวหน้าครั้งใหญ่เช่นนี้ แต่ยังมีทีมที่อ้างว่าพวกเขาได้ไขความลับอดีตของจักรวาล และนั่นก็คุ้มค่ากับรางวัลโนเบลถึง 2 รางวัล ถอยไปกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เพราะการค้นพบนี้มาจากเสาอากาศที่เล็กกว่าตู้เย็น และมีราคาน้อยกว่า 5 ล้านดอลลาร์สำหรับอวกาศแล้วถือว่าไม่แพงนะเนี่ย นักดาราศาสตร์จับสัญญาณนี้ได้ ซึ่งแสดงความน่าประหลาดใจบางอย่าง มันมาจากดาวฤกษ์ดวงแรกสุดในจักรวาลของเรา ย้อนกลับไปในสมัยที่พวกมันเพิ่งเริ่มส่องแสงระยิบระยับ ทักทายบรรพบุรุษอวกาศของเราอีกสักครั้งหน่อย ทีนี้สัญญาณนั้นค่อนข้างแปลก อุณหภูมิต่ำผิดปกติ และมีคลื่นที่ชัดเจน ซึ่งทำให้นักดาราศาสตร์ต้องเกาหัว อะไรเป็นสาเหตุของทั้งหมดนี้น่ะหรอ ก็นะ มันมีทฤษฎีอยู่ สสารมืดอาจทำงานอยู่ และถ้าเป็นเช่นนั้น เราอาจเข้าใกล้การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ได้จริงๆ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว แต่มีบางอย่างที่คุณมองไม่เห็น มันเหมือนเสื้อคลุมล่องหนที่ปกคลุมจักรวาลทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งลึกลับนี้ว่าสสารมืด แต่ถ้าเราไม่สามารถตรวจจับได้ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีอยู่จริง เพราะแรงดึงดูดของมันไง วันหนึ่งเราสังเกตเห็นว่าความเข้าใจของเราเกี่ยวกับการก่อตัวของกาแล็กซีนั้นไม่ถูกต้อง จากการคำนวณของเรา พวกมันควรจะเป็นก๊าซที่ไร้ระเบียบ แต่มีบางอย่างที่ยึดพวกมันไว้ด้วยกัน ทำให้มันกลายเป็นก้นหอย เหมือนกาวที่มองไม่เห็นยังไงล่ะ จากนั้นเราคงคิดว่า หรือจริงๆแล้วกาวที่มองไม่เห็นนี้มีอยู่จริงกันนะ หากเห็นดวงจันทร์ล่องหน เราคงสงสัยว่ามันอยู่ที่ไหนสักแห่ง เพราะแรงโน้มถ่วงของมันส่งผลต่อกระแสน้ำบนโลก นี่เป็นเหมือนกรณีของสสารมืด แรงโน้มถ่วงมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนที่ของกาแล็กซีและวัตถุจักรวาลอื่นๆ ในความเป็นจริง สสารมืดประกอบขึ้นเป็นก้อนใหญ่ๆในเอกภพ ประมาณ 27% ของทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้น สสารปกติที่เราเห็นได้ เช่น ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และกาแล็กซี คิดเป็นประมาณ 5% ของจักรวาลเท่านั้น แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นสสารมืด แต่จริงๆ แล้วในเอกภพมีสสารมืดมากกว่าทุกสิ่งที่เรามองเห็น นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามค้นหาว่าสสารมืดมีอยู่จริงหรือเปล่า และมันสร้างมาจากอะไรได้บ้าง บางทฤษฎีเสนอว่ามันอาจประกอบด้วยอนุภาคแปลกใหม่ที่แตกต่างจากอนุภาคที่เราคุ้นเคย ในขณะที่บางคนคิดว่ามันอาจเป็นสสารรูปแบบแปลกๆ ที่ยังไม่ถูกค้นพบ ซึ่งไม่มีปฏิกิริยากับแสงเลย อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องลึกลับที่น่าสนใจ และถ้าเรายืนยันว่ามีสสารมืดอยู่จริง ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกของเราก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าทำไมในชุมชนวิทยาศาสตร์ถึงได้ตื่นเต้นกับมันมาก หากการค้นพบนี้ได้รับการยืนยัน เราก็จะได้รับการพิสูจน์เรื่องสสารมืดที่แท้จริงเป็นครั้งแรก การค้นพบนี้อาจมีความสำคัญมากกว่าบิ๊กแบงเสียด้วยซ้ำ เพราะอย่างที่นักดาราศาสตร์กล่าวไว้ว่า เราต่างเป็นฝุ่นผงของดวงดาว และเรากำลังเหลือบมองจุดกำเนิดของเรา แต่แน่นอนว่าเรายังต้องรอและสำรวจรายละเอียดทั้งหมดอย่างละเอียด ในทางวิทยาศาสตร์ เราไม่ควรด่วนสรุป และในขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาสิ่งนี้ เราจะอยู่ตรงนี้นั่งรอให้ภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์เกี่ยวกับอวกาศเรื่องต่อไปเปิดตัวมาให้ได้ดู จักรวาลไม่เคยหยุดทำให้เราทึ่งด้วยความมหัศจรรย์ของมัน ใครจะรู้ว่าเสาอากาศขนาดเล็กและราคาไม่แพงเช่นนี้ สามารถไขความลับของจักรวาลได้ มันแสดงให้เห็นว่าในอวกาศอันกว้างใหญ่ แม้แต่การค้นพบที่เล็กที่สุด ก็สามารถมีผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ จงค้นหาต่อไป สิ่งอื่นที่น่าประหลาดใจในจักรวาลอาจกำลังรอให้เราค้นพบอยู่